สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็พาทุกคนมาชมนะครับ กระบวนการผลิตโดนัทนะครับทุกคน ที่เห็นยาวๆนี้ก็เป็นแป้งโดนัทนะครับที่ ผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้นรูปนะครับ ก็รีดแบนมานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตบข้างนะครับ ทุกคนกระบวนการ แล้วก็รีดแบนนะครับ ทุกคนรีดอากาศออกนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะรีดให้กว้างขึ้นนะครับ ทุกคนรีดท่าขวาง นะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับหนาบางของ roller ลูกกลิ้งนะครับ ว่าจะได้แป้งบางเท่าไหร่นะครับ แป้งโดนะครับนี่ครับทุกคน ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กระบวนการถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หน้าจอควบคุมนะครับ ทั้งลายผลิตนะครับ ความยาวก็ประมาณ 21 เมตรนะครับ ทุกคน ยาวมากนะครับ กว่าจะเป็นโดนัทให้เรารับประทานอร่อยๆนะครับ ทุกคน ก็จะเป็นกระบวนการแบบนี้นะครับ ก็ เข้ามาแทนคนนะครับ เครื่องจักรตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ทุกคนก็ไล่ฟองอากาศข้างล่างออกนะครับ ทุกคนนี่ขั้นตอนการปั๊มนะครับ หัวปั๊มแบบมีรูนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ปั๊มเสร็จปุ๊บก็เข้าสู่กระบวนการแยกออกจากกันนะครับ เอาข้างในออกนะครับ นี่ก็คือ แป้งที่นี่ครับแยกออกจากกัน นะครับ ข้างล่างเมื่อกี้ก็จะเป็นการแยก แป้งที่เหลือนะครับ กลับไปรีไซเคิลมาใหม่นะครับ ทุกคน นี่นะครับ ก็จะเป็นรูๆนะครับ เรียงให้ห่างกันนะครับ ทุกคน แล้วก็ เรียงใส่ถาดนะครับ ก็จะเป็นเครื่องจักรเหมือนกันครับ เรียงแถวใส่ตะแกรงนะครับ เพื่อจะเข้า กระบวนการในการ ผลิตต่อไปนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ก็จะเรียงใส่ตะแกรงที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ทุกคน ส่วนอีกฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นด้าน ข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของเครื่องจักรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆนะครับ ทุกคนพาดูรอบๆ ย้อนกลับไปกระบวนการต้นทางนะครับ เมื่อกี้ตรงปลายทางนะครับ คือปลายลายผลิตนะครับ ทุกคน ย้อนกลับมานะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับหน้าจอ control นะครับ หน้าจอควบคุมนะครับ ทุกคน ก็จบคลิปนะครับ ทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ